คนถามว่าแล้วถ้าอยากเป็นฉากเลิฟซีนล่ะ ตอนนี้เรายังไม่ถาม AD ไปถึงขั้นนั้นใช่ไหมคะ คุณเริ่มคิดละ <laughs> จะยังไง มันจะมีลักษณะเหมือนกันบอกว่าถ้าเราเป็นคนตาดี เรารู้สึกไม่ comfortable คุณก็เบี่ยงหน้าหนีไม่ดูได้ แต่ถ้าอยากเป็นของอันนี้คือเป็นหลักของต่างประเทศนะ แค่อันนี้คือบอกให้รู้ว่ากิริยาคืออะไรแล้วจบไม่ต้องใส่ detail อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าของหลักการของไทยจริงๆ ตอนนี้เรายังเกาะอยู่ใน พวกกลุ่มรายการอยู่ไม่กี่ลักษณะ นะคะ แต่ของเมืองนอกบางทีมันมีแบบ มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ เพราะว่าในหลายประเทศ AD มีมานานมากๆมากๆมากๆแล้วอะแล้วมันไม่ใช่มีแค่โทรทัศน์ด้วย ในภาพยนตร์ก็มี ในละครเวทีก็มีในละครเวทีเขาจะมีบอกเลยนะว่ารอบนี้มี AD มันอาจจะไม่ได้มีทั้ง 15 รอบอะไรเงี้ย แล้วก็ในพิพิธภัณฑ์มี AD หรือคุณอยากดูเต้น Live Performance อย่างเงี้ยมี AD แต่บ้านเราค่อยๆเริ่มนะคะ